สวัสดีครับ นี่มีของมาส่งอีกแล้ว พอดีไป กดเจอมาผมชอบพูดแล้วเสียงหายเสียงหยุดพูดแล้วหยุดเนาะ ที่ผมกดได้นี่มา ผมว่าผม ชอบไอ้พวกซีรีส์ไอ้ที่บอก ซีรีส์ยานอวกาศจิ๋วๆ ผมว่าผมชอบมากๆเลย คือผมก็มานั่งคิดว่าจริงๆผมชอบอะไรกันดั้มผมก็ต่อยังไม่เสร็จ ทั้งที่เมื่อก่อนชอบกันดั้มผมว่าผมพบว่าผมชอบพวก เขาเรียกว่าอะไร ยานอวกาศ มากอาจจะเป็นเพราะตอนเด็กๆดู เกี่ยวกับยานอวกาศการ์ตูนนะ ในทีวีอันเนี้ยเป็นเดาว่าเป็นของเก่าในโกดังญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ผมสั่งในไทยนี่แหละเพราะ ร้านเขามาขายราคาไม่แพงเลย เป็นของเก่าโกดังญี่ปุ่นแต่ว่าเนื่องด้วยมันไม่มีกล่อง แต่ผมก็ซื้อมา ราคาก็ราคาดีเลย แกะให้ดูว่าเป็นอะไร ไอ้ลำอุลตร้าแมนก็ยังไม่ได้ต่อเลยจะซื้ออันนี้เพิ่ม ซื้อไว้ก่อน เพราะว่า ในไทยหายากผมไปเปิดดูYahoo Auction ของญี่ปุ่นอ่ะ โอ้มีเยอะมากเลยในซีรีส์ Mecha Collect อะ Mecha Collection อะของบันไดอะแบบมีเยอะมากๆแล้วผมก็อยากได้มากแต่ว่าเขาส่งแต่ในญี่ปุ่น ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเกิดสั่งจากไทยอะค่าส่งมันจะ คุ้มไหมอันนี้น่าจะเห็นละ เขาแพ็คมาให้เพราะว่ามันไม่มีกล่องมาด้วย แต่ว่า ครบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมก็เสี่ยง สั่งมาดู เห็นไหม2199ยังใหม่เลย2199นี่เป็นปี2013นี่เห็นไหม บันได2013อันนี้เรื่องอะไรเนี่ย Space Battleship Yamato 2199 ถ้าจำไม่ผิดภาคไหนเป็นภาค31อะไรสักอย่าง3199หรือ31อะไรนี่แหละ ทีนี้ผมขอดูกันว่ามีครบแผงไหม ซีรีส์นี้แผงมันไม่เยอะนะมีแผง อันนี้มันก็มีหักมีหลุดมาแล้วด้วย นี่เบอร์15แผง ไม่มีเลขแผงว่ะ นี่ก็เบอร์15ก็มี นี่เป็นพลาสติกน่าจะแตกไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าสภาพมันจะสมบูรณ์แค่ไหนนะ ขอดูก่อนว่า กระดาษก็มีคู่มือมามีใบต่อมาให้แค่นี้ ขอเช็คก่อนละกันว่ามีลำตัวมี1 2ครบ เบอร์1เบอร์2เบอร์2ว้าผมควรจะเอาปากกาติ๊กอะไรไว้หน่อยนะ จะได้เช็คดูว่าครบไหมดินสอแล้วกัน1 2 1ขออนุญาตเอาไว้ข้างนี้อ่ะ1 2 2ปากกาคมนะ2ต่อไปเบอร์6เบอร์6มี1 2 3 4เบอร์6มี4ชิ้นนี่เบอร์6 5ชิ้น1 2 3 4 5นี่เห็นไหม6 6 6ผมไล่ตามแผงน่าจะดีกว่า เนี่ยหน้าด้านหลัง เบอร์6เบอร์ โอ้บอบบางอันนี้ทักไปเลย คือยังไงก็ต้องต่อเบอร์5อ่ะ เบอร์5นี่มีเบอร์5ใช้ดินสอขีดอาจจะไม่ชัดนะ เบอร์5เบอร์6เบอร์4 4ชิ้น เบอร์4 1ชิ้นมี2ฝั่งนะเบอร์4เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์3มันเป็นแบบใสนะสวยมากเลย ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าคงไม่ต้องทำสีอะ เบอร์3เบอร์3อยู่ไหนวะเบอร์3นี่เบอร์อะไรนี่เบอร์7 3 4 5 6 7เบอร์8เบอร์8ผมเลยติ๊กครบไหมซึ่งผมคิดว่า3แผงก็น่าจะครบนะ7 3 8นี่เบอร์8 8เบอร์9กับเบอร์10นี่เบอร์9เบอร์10นี่เบอร์10 11 12เบอร์11 12อ่ะ ไป เบอร์กับหัว ทำไมตรงนี้มันแหว่งๆวะ เบอร์13 14 15 15 15 นี่15 15ไม่ปั๊มหนึ่ง16 16คือแท่งๆนี้เหรอ16 16อยู่ตรงไหน อ๋อ16คือตรงนี้ คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันต้องมีฉากด้วย นี่เห็นไหมมันจะมีกระดาษที่เป็นฉาก 16 16คือตัวที่ติดยื่นออกมากับฉาก คือถ้าเกิดเราจะไม่ตั้งกับแท่นเนี่ย เราก็จะตั้งกับฉากตรงนี้ อ๋อ มันก็ไม่มีฉาก เขาก็เลยขายถูกนี่เอง แต่เขาบอก for use in Japan only โอ้ แสดงว่าขายเฉพาะที่ญี่ปุ่น 16 ต่อไป 17 นอกเรื่องเนี่ย17 17 17อยู่บนนี้ตรงนี้นะ 17อันนี้นะ 17 18ตัวนี้ 19 19 19ด้านหน้า 20 20ด้านหลังนี่ไอพ่นด้านหลังนี่21 21อยู่ไหนวะ21คืออันนี้22คืออันนี้คือประกบกัน21เนี่ย22เดี๋ยวดูก่อนนะมันประกบไหนวะ คือไม่มีเดือยหรอ ต้องหยอดกาว จะรอดไหมหนอ ก็น่าจะรอดนะเนาะ นี่ผมเช็คดูก่อนผมขอดูก่อนนะ ว่ามีอะไรนะ โอเค ครบ ขาดอย่างเดียวคือขาดไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวป้ายเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นฉาก แล้วบอก for use in Japan only ก็คืออะไรอ่ะ คือใบรับประกันนี่เหรอ ใบนี้คือใบอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมใช้ Google แปลอีกที แล้วเดี๋ยวผมใส่ลงใน เรียกอะไร description อะในคำอธิบาย คลิปอีกทีว่าตกลงอันนี้คืออะไร หมายความว่าอะไร ทำไมถึงใช้เฉพาะญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นอะมันก็จะเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย คือขายในประเทศจะพิเศษกว่าพวกที่ขายนอกประเทศอะ ผมซื้อรถบังคับมาอย่างเงี้ย ถ้าตัวในประเทศก็จะมีรางฐานให้ มีอะไรอย่างเงี้ย นอกประเทศไม่มี อ่ะ อันนี้ผมเก็บไว้ก่อน ยังไม่ต่อ เพราะอุลตร้าแมนก็ยังไม่ต่อ เก็บไว้อย่างเดียว เก็บไว้เยอะๆ ต่อแล้วน่าจะสวย ไม่ต้องทำสี อ๋อ ไอ้อันนี้ของบันไดยามาโต้2199 โอเค คลิปสั้นๆนะวันนี้